สวัสดีครับเพื่อนๆครับผม popsia เที่ยวลืมแก่ครับอันนี้ไม่ใช่หมาผมนะพิกบูข้างบ้านนะมันมาทักทายนะฮะมานี่มานะเพิ่งรู้จักกันครับเนี่ยฮะ เป็นเพื่อนบ้านใหม่กันแกมามาหาแล้วมันแนะนำตัวนะฮะ ชื่ออะไรวะฮะ หัวมันโตมากเลยครับเนี่ยหัวโต <laughs> มึงจะกัดกูล่ะมานี่มามา น่ารักมากครับพิกบูเดี๋ยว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 เอา เอาเอาแคบหมูไปแคบหมู อ่ะอืม กูเสียวมือชิบหายเลย อ่ะ มานี่มานี่มา โอ้ยเหยียบขาตัวมึงหนักเว้ย เดี๋ยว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  อ่ะเอายกมือยกมือไหว้ก่อน ไหว้ก่อนเร็ว ไหว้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 อ้าว โห น่ารักมากครับเนี่ย เจ้านี้รู้สึกว่าชื่อไอ้เจ้าโบ้นะ เจ้าโบ้นะเป็นหมาบ้านนู้นแล้วครับ ฮะ เคยเจอครั้งแรกๆครับมันมองหน้า มันเข้ามาสู่รถบ้านแล้วมันขู่อ่า พักหลังนี่มันสึกมันตีซีละ ไม่ได้ของกินน้ำตีซีละมันตะกะมากแล้วเนี่ยฮะ ฮะฮะ เฉียวเฉียวเฉียว <laughs> ยกมือไหว้นี่ไหว้เป็นไหม ไหว้ก่อน ขอบคุณครับขอบคุณครับก่อน ขอบคุณก่อนเดี๋ยวขอบคุณ ขอบคุณครับก่อนบอกขอบคุณก่อนดิ ฮะ หมาต้องมีเออต้องมีมารยาทหน่อยขอบคุณเป็นอืม อ่ะ ขอบคุณเป็นเอ้า เดี๋ยวขอบคุณขอบคุณก่อนเร็วบอก นะ ไม่ขอบคุณเลยเว้ย <laughs> ครับผม popsia นะครับเดียวที่ลืมแก่ครับไก่บู้หมาข้างบ้านเนี่ย มาเยี่ยมเขาวันนี้ วันนั้นเห็นมันกัดแมวนะฮะโอ้โหผมไม่เห็น ไล่กัดแมวไปทำงานทำงานแท็กทีมนะครับ แต่แมวไม่ตายนะครับมันกัดมันกัดแล้วมันกัดแบบล้อเล่นเฉยๆเออผมนึกว่ามันกัดจริงๆไอ้นี่หมาใจดี ไม่ดุนะครับพี่กูตรงนี้ อืม แต่ก็ระวังเหมือนกันครับเวลาเลี้ยงหมาเลี้ยงหมานะครับอันนี้มันเรา เรามีสันไม่รู้เป็นไงนะครับผม ไปไหนหมาหมาก็ไม่ค่อยอยากกัดผมเท่าไหร่อ่ะเรามีสัญชาตสัญชาตญาณ เออ เราเป็นพวก พวกพูดยังไงเราเลี้ยงหมาเหมือนกันนะมันรู้ว่าเราเราเราเป็นคนที่เลี้ยงหมาเราบอกพวกหมาตรงนี้หรือเป็นคนใจดีนะ พวกเดียวกับมันแหละได้กลิ่นสาบหมา มันเลยไม่อยากไม่อยากทำร้าย นะ ยากมากนะเจมเราจะเจอเราเลี้ยงหมาจะเจอหมาที่อื่นทำร้ายเรานะฮะน้อยนะ พยายามเรียนรู้อย่างมันเนี่ยเนี่ยเนี่ยตะกะละตะกะแล้วมัน ของสกปรกเออ เออ ดูดิตัวใหญ่มากเลยครับเนี่ย ตัวใหญ่มากเลย ไปไหนไม่ต้องขึ้นแล้วเงินสำรวจข้างบนอีกเหรอ เนี่ยหัวมันฮะดูกำปั้นผมนะฮะ ดูกำปั้นผมนะฮะ กระโหลกมันฮะใหญ่มากเลย กระโหลกมันใหญ่มากเลย <laughs> ฮะ กลับบ้านยัง ไป <laughs> กลับบ้านไป นะเขาเรียกมึงละไปแล้วลูกเจ้านายเรียกแล้ว อ่ะ บ๊ายบาย อืมบ๊ายบายก่อน อ่ะบ๊ายบาย อืม <laughs> ไม่กลับบ้านอีกเหรอ อืม อืม ยังไม่กลับบ้านอีกเหรอนะ อืม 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 แต่แรกเจอกันมันขู่ผมก่อนนะฮะนะมันเข้ามาสู่บ้านมันนี่มันมันเป็นเป็นแขกที่รับเชิญที่ไม่ได้ไม่รับไม่ไม่รับอนุญาตอะไรเลย มันเข้ามามองหน้ามันเข้ามาทำไมมันมองหน้าผมกลับมาฮะ เดี๋ยวนี้ตีซี่แล้ว <laughs> ตีซี่แล้ว เมื่อก่อนชอบไปขี้หน้าบ้านผมฮะอยู่นี่ไม่ขี้ละ มันรู้เราให้ให้ เรามีอะไรของเราก็แบ่งมันกินนะมันก็ ไปไปไหน แต่นี้พิทบูลระวังนะครับเพราะว่าพิทบูลมีสัญชาติหมานักสู้นะ ไปกลับบ้านเขาแล้ว ครับผม popsia นะครับเที่ยวลืมแก่ครับสวัสดีครับผม